สวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็รับแจ้งลูกค้าอยากได้รถนะครับ เราก็ทำการขับรถไปดูเลยนะครับ ที่จังหวัดนนท์นะครับ ก็ดูที่เต็นท์แห่งหนึ่งนะครับ ก็ดูเอกสารดูรถเช็ครถนะครับ อ่าดูเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เราก็ทำการขับกลับมาที่ร้านอู่ช่างหนึ่งนะครับทำการไล่ service ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นเช็คกรองอากาศ ล้างชุดข้างอัจระบีใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเม็ดนะครับ คันนี้นะครับ เปิดมาก็เป็นชามสร้างนะครับ ระยะสายพานก็ยังตึงอยู่นะครับ ตามภาพเลย แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ ของศูนย์ยามาฮ่าและเฟืองท้ายนะครับ เราก็มาเก็บเบาะไล่น้ำมันเบรก service ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับของเหลวนะครับ ลูกค้าก็โอนเงินนะครับ เราก็ทำการเช็คความพร้อมให้อีกทีหนึ่งครับ เราก็จัดทรงใหม่นะครับ ให้ประมาณนี้เลยเป็นเบาะแดงนะครับ ขอบดำนะครับ ด้ายแดงนะครับ แล้วก็ test รถให้ดูนะครับใครสนใจอยากซื้อรถหรือรถเป็นอะไรปรึกษาได้นะครับ เราเป็นช่างตรงรุ่นนะครับ จะซื้อรถไม่มีความรู้นะครับ เรียกเราไปดูรถให้ท่านได้นะครับ ว่ารถอาการเป็นยังไงผิดปกติหรือเปล่า เรามีบริการนอกสถานที่นะครับ ค่าบริการก็คิดตามระยะทาง มีปัญหาเรื่องรถ เอ็น แม็กซ์ Lexus Arocs ปรึกษาได้ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ